กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวภูไทพี่น้อง มื้อนี้คลิป 2 พี่น้อง คลิป 2 พี่น้องเอ้ย เอื้อยฮักพาเที่ยวคือเก่าพี่น้อง มากับน้องนำโชค สาวการ์ตูน เอื้อยฮักแล้วก็อ้ายฮัก คนบ่หลายดอกพี่น้อง ช่วงโควิดคนบ่ค่อยมีพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้เปิดให้ขึ้นซ้ำเฮ้ย บ่ได้ขึ้นทางเทิงซ้ำ ครับ สบายดีพี่น้อง
อ้าว เพิ่นบ่ได้ให้เปิดซ้ำบ่ งานเข้า
เพิ่นบ่ให้ขึ้นเทิงนั่น
แม่น เฮาก็อย่าแล้ว เฮาอยู่ทางลุ่มเอา โอ้ บ่ได้เบิ่งซะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ว่าสิได้ขึ้นอยู่
วาสนาบ่ได้ขึ้นซะพี่น้อง
วันที่ 1 เหรอ เพิ่นเปิดวันที่ 1
อ๋อ วันที่ 1 พุ้น อันนี้เฮาไปวันที่ 25 บ่มื้อนี้
ปิดมาได้ 2 ปีแล้วนะ แต่เข้าโควิด
อ๋อ ปิดมา 2 ปี
ว่าสิขึ้นไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหม่องนะ มันคืออิหยังอันนี้นะวะนะ
ประตูไซ
อ๋อ ประตูไซ
ปิด 2 ปีแล้ว
มา มาถ่ายรูปไป มือไปเที่ยวเลย
เดี๋ยวก่อน
ถ่ายในโทรศัพท์ก็ได้
ถ่ายแล้วก็ลองเลยว่าสิเมื่อไหร่
ถ่ายโทรศัพท์ก็ได้เนาะ เดี๋ยวก่อน บ่ดี คนบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย
บ่เทิงค่ะพี่น้อง ว่าสิได้ขึ้นทางเทิง บ่ได้ขึ้น
บ่ถ่ายดอกตอนนี้ บ่ถ่ายก็อย่า
เห็นหมู่แล้วหัวเฮ้ย ลูกชายจ้ะนะ
อ๋อ เห็น
เห็นเขาหัวแล้วเพิ่นน่ะ แม่เห็นจ้ะ เห็นน้อยๆ แล้วก็หัว
บ่ ดีใจนำบ่ มันยำมา ยำมา ยำมา ยำมาพี่จัน เออ เอาเจ้าอยู่พู้นแล้ว
อ้าว
เจ้า ว่าผิด ว่าผิด โอ้ เนาะ สาวการ์ตูนได้มา ประตูไซบ่เนี่ย แม่น เปิดหยัง เออ เปิดน้ำพุนี่ แม่น อันนั้นมาแต่เว็นโพดเนาะ แน่นมีอยู่น้ำพุอะ
นี่แล้วมันบ่ได้พุนี่เลย
อ๋อ
ขึ้นจังซี่เด้
แม่นแม่น เพิ่นอยากมาถ่ายรูปพี่น้อง เฮาบ่ถ่าย เฮา
อยากถ่ายอยู่นะ พอแล้ว
เฮาก็ถ่ายเอาในโทรศัพท์ก็ได้คือกัน
โทรศัพท์ถ่ายเอา ก็ไปล้างเอาเนาะ
แม่น มันก็ล้างได้คือกัน อ้าว ว่าสิได้ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงๆ มันจะงาม บัดบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย บุญบ่ถึงอีหลี วันที่ 1 เพิ่นสิเปิดพี่น้องเอ้ย วันที่ 1 เพิ่นก็เปิดเป็นทางการ อันนี้เขาเจ้าปิดไว้ เพิ่นว่ามีคนตายแต่ตะกี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเขาเจ้าขึ้นไป เขาเจ้าโดดลงมา เพิ่นก็เลยปิดไว้ตอนกลางคืนนะ ให้ขึ้นแต่ตอนกลางเว็นพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ โธ่ โธ่ ครั้งแรกในชีวิตได้มาเที่ยวเนาะพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็เมือแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเฮาก็สิเมือแล้วเนาะ โอ้ มันมีทางหน้ามันเนาะ
มันทางนกบ่นั่น โอ้ แม่นฮังเผิ้งเฮ้ย นี่อยู่มุมนี่ฮังเผิ้ง
ในไสฮังเผิ้งนะ
นั่นเด้นะ ฮังบักใหญ่
บ่เห็น โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ฮังเผิ้งพี่น้อง เป็นมืดๆ พี่น้องเอ้ย มืดแฮง มันสูงเนาะ โอ้ กว้างเด้อ เพิ่นมาเนาะ โอ้ มีขายเครื่องอีก มีแนวกินอีก มีพวกตู้หยังอีก โอ้ มีเฉย
เด้บันไดเนาะ
ใช่บันไดนะนี่
เด้บันไดนี่
อ๋อ บันไดมีทุกห้องเลยเนาะ
ใช่ เป็นแนวให้ตั้งเทิง
อยู่เทิงเพิ่นก็ขายเครื่องอยู่เทิงนะ
อ๋อ
ป้า คนที่เฮ็ดได้
มันก็บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
เออ มันเห็นหยัง โอ้ย บ่เพิ่น บ่เพิ่น
ขึ้นบ่ได้ เสียดาย เสียดายเฮาขึ้นเทิงบ่ได้
เสียดายที่เฮาขึ้นเทิงบ่ได้ อ้ายฮักเพิ่นว่า เพิ่นมาเที่ยว พามาเที่ยวพี่น้อง อ้ายฮักเพิ่นว่าขึ้นบ่ได้มื้อนี้ วันที่ 1 บ่ได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ วันที่ 1 เขาเจ้าเปิด มันก็สิได้เมือแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นซ้ำ
โอ้ย ขึ้นจะขึ้นนี่ชมวิวบ่ขึ้นนี่
แม่น มันก็งามเนาะ เฮาขึ้นไปอยู่เทิง
เอาอยู่เทิงเฮาเหลียวมาเห็นบ่น่ะ
แม่น
นี่นะ เห็นบ่ในตัวเมือง
โดย มันสูงเนาะ มันต่ำปานใด มีหม่องขายเครื่องนะพี่น้องเอ้ย ก็จะปิดฮ้านนี้ ฮ้านนี้ก็ปิดคือกัน มีฮ้านเดียวพี่น้อง ประตูชัย
ฮังนกนะ
นี่หยัง
ฮังนกแอ่น
คนบ่ฮ้านเนี่ยเพิ่นเก่งอันนี้เนาะ สร้างนี่เนาะ สร้างเก่งสุดยอดเลย
นี่ใช่ฮังผึ้งนะ อ๋อ
อันนี้ฮังผึ้ง อันนี้ฮัง
อันนี้ฮังผึ้งพี่น้อง
ฮังแอ่นนี่ที่เขา
โอ้ย เว้า
โอ้ ฮังนกแอ่นน้อยเนาะ อันนี้ฮังผึ้ง
แม่น ตัวนี้ฮังผึ้ง
เออ โอ้
โอ้ย เก่งดีลูกมัน ใช่ลูกมันมาลูก เออ มันมาเป็นลูกเหรอ ให้ลูกลูกลูก
คนบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย บ่พอ 20 คน
สำนักงานนายก
ไหนยังไง
สำนักงานนายก
อันนี้บ่ อ๋อ สำนักงานนายก มันคืออยู่ใกล้เนาะ มันอยู่ใกล้หม่องอันนี้เลย สำนักงานนายก อยากเบิ่งอยู่ว่านั่นนะ
โอ้ยทั้งทูทั้งซี่ไม้ซี่มือ
เมื่อนั้นเขามาเรียน
เพิ่นนะ
ปั้นได้ห้าวพ่อ
ใช่ลูกห้ามให้ได้ใช่ลูกใช่
ตาปั้นบริเรียน
ฮะโอ้ย
อ๋อทูพี่น้อง
ผมขึ้น
มาเห็นประตูชัยทู
เห็น ถูถูลูกค่ะ
คือรู้จักทูวะ
เอ้ยฮะ
ดีใจแล้วติ
เอ้ย
ดีใจบ่ลูก
หน้าซื่นแทะตาบานแทะ
เอามาเที่ยวเฮ้ย มาเที่ยว
เอ้ยเนาะ
ผมจะได้ถ่ายครับข้างได้ถ่ายดีข้างคุณบ่ ทางได้ทางเข้า
ไปหูนะ ตั้งเข่าทั้งคู่แล้ว
เออสิหาถ่ายก่อนค่อยก็รูปหนึ่งอยู่จ้ะ
ให้อ้ายแล้วทายให้
นะ
ให้อ้ายแล้วทายให้
ถ่ายโทรศัพท์นี้
อ่ะเอาของ
ถ่ายหยังอีกสิถ่ายหยังข้างนี้ถ่ายแต่ข้างเดียวพอแล้ว โอ้ยบ่สิ ถ่ายหลายแท้จัง
มา เลยทายเบิ่ง
เล่นยำก็จะชวนให้คนย่าง แล้วก็เริ่มจะถูกบ่อยถูกลงเขาหลายเท่านั้น
มันบ่เห็นคักเฮ้ยเนาะ
ไว้ในทางขุนเขาขุนพูดเหรอ
ออกยนต์มันออกยิงคือเลยออกคือเก่า
โดย
มา
ไป
ทางนี้ทางนี้
ใส่รูป ใส่รูปโชคใส่รูปใส่รูป
มาได้เลยให้อ้ายส่งไปทั้งเฟซบุ๊กไหน
อย่าต้มแม่อย่าต้มแม่
เนี่ยหาดูเนี่ยหาดู
โทนอ้ายแล้วอ้ายฮักละถ่ายซะ ซากระตุนกับน้องโชคเด้อ
กินหน้ามาเนี่ย
ปินหน้าได้ลูกปินหน้าแน่
เนี่ยหาดูคุณลุงเอายังไงลูกไปขนมน่ะเอาขนมมาลูก
<laughs> ไผหลับตายแล้ว แงนทะเลอยู่ลูกชายก็ แงนทะเลอยู่ลุง
เดี๋ยวยัง
ลุงถ่ายให้ก็แงนทะเลอยู่เนาะ โอ้ยลูกชายเอ้ย ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ได้มา ประตูชัยครั้งแรกเนาะ ประตูชัยเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
นั่งแน่ บ่เห็นเบิดเนาะ
เจ้าก็ถ่ายกันสนั่นเลย
โอ้เขามาเล่นห้ารอบมันยัง
จ้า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 
เว้าหยังบัดลูก
เห็นนี่นี่จ้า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 
อ๋อเห็นอันนี้เพิ่นเห็นอันนี้ลูกชายน่ะ ก็เลยเว้าจ้อๆๆๆๆ จ้อๆๆๆ
โอ้ยสีไม้สีมือพุ อ่ะจ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวก่อนป้าก็เราก็สิว่าบ้านนอกเข้าเมืองอีกแล้ว
เดี๋ยวป้าก็บ้านนอกเข้าเมืองเอ้ยบ่ค่อยเห็น
บ่เคยเห็นอีกแล้ว
นกเนาะนกนอนอยู่เทิงนี่เนาะ
แม่น ไป
มีโทรทัศน์อยู่ได้
อยู่ไสโทรทัศน์
โฆษณาเด้
โอ้มันก็คือทางกรุงเทพแล้วเฮ้ย
เนาะ
อันเดียวกันบ้านใหญ่ไปใหญ่นั่น
บ่หักบ้านเฮาตกแต่งเนี่ยเป็นบกเป็นบ้านแต่ทางกรุงเทพจักตกแต่งเป็นตึกเนาะ
แม่น
ตกแต่งคนละแบบกัน
บ้านเฮาเป็นบ้าน
เป็นบ้านแล้วก็มีต้นไม้ธรรมชาติ
แม่นธรรมชาติก็หลาย
อันนี้จะเป็นห้องการเลย
เป็น คนบ่ค่อยหลายดอกพี่น้องเอ้ย
ไปทางนี้นี่
ห้องน้ำสาธารณะตรงไป
แม่นนั่นแหละเพราะว่าขี่รถไกลเห็นประตูไฟ
แม่นออกก่อนนี้ได้ มันไม่ไปก่อนแล้วเจ้าไปพักที่หนองบอนบ่
บ่ได้พักไม่ไป อื่นเช้ามาขี่รถมาแหละเขาเอาเขามาหันแค่แล้วเขาก็เอาเมือ
บางคนเขาก็มาคุยกับข้าวก่อน
บ่ได้ไปได้ขนาดจะมาก็มา
มาพวกเขามาแล้วมันไทยเขามามาบ้านนี้เขา
มันอยู่ในไสหม่องเฮ็ดบัตร
เขาเปิดเรื่องแถวเต็ม
ในไสนี่บ่ อ๋อนี่หม่องนี่บ่เฮ็ดบัตรน่ะอ๋อ
มาแต่หันแล้วก็ออกไปหัน
อันนี้กลางคืนจะงาม
โดย
พวกเขาก็จะเปิด
เปิดน้ำพุเนาะ แม่นแม่น
เป็นเพลงจังหวะ
แม่นแม่น
มาบ่ทันดอกเฮาป้าพี่น้องเฮาก็สิเมือยันรถติด
ว่ามันจะไปจะสาก
ก็นำเมื่อค่ำนะ
บ่ฟ้าวดอกแต่ว่า ฟ้าวนำนางหมอน
โอ้
แม่น
รถ 8 โมงก็ได้
ขึ้นรถ 8 โมง
เนาะ
โดยโดย
รถ 8 โมงก็ได้ รถนะเว้ยดอกเขาออกไป
เฮาก็สิไปเฮาเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี ลูกชายตื่นเต้นพี่น้องไปแล้วพี่น้อง